นะขึ้นมาญี่ปุ่นงงขึ้นมาญี่ปุ่นเลยงง งงไหม บันไดแนมโคด้วยงงยังเริ่มเริ่มลิงนี่ได้ยังบันไดแล้วบันไดแล้ว ปีนได้แล้วบันได มี เค ที โคเอเทคโมคุณยังคุณยังโคเอเทคโมทำเกมอะไร อ่ะสัญลักษณ์นี้คุ้นยัง คุ้นยัง คุ้นยังยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นเห็นสัญลักษณ์แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นกระโหลกไหมกระโหลกแล้วกระโหลกแล้วคุ้นไหมคุ้นไหม <laughs> โอเคก็สวัสดีครับทุกท่านอ่า One Piece สวัสดีครับทุกท่านครับผม ShapperKung นะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่น demo อีกสักหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งโหลดมา จริงๆมันออกตอนนี้เกมออกแล้วนะผมจำถ้าจำไม่ผิดเกมออกแล้ว นี่สำหรับ One Piece อะไรนะอ่าชื่อภาคชื่ออะไรอะที่วันเอาเป็น One Piece Musou แล้วกันเออคือเป็นเกม One Piece ที่เป็นสไตล์เหมือนกับเกมสามก๊กมั่วซั่วที่เข้าไปฟันฟันฟันศัตรูให้กระจายกระจายออกไปฮะ ซึ่งนี่เป็น demo นะครับผมยังไม่ได้ซื้อตัวตัวตัวเกมเต็มมาถ้าอยากให้ซื้อก็บอกก็ช่วยคอมเมนต์อะไรบอกมาแต่แผ่นแพงมากอะเพราะมันภาคญี่ปุ่นไงโซนสองญี่ปุ่นไงมันราคา สองพัน กว่าบาทอะเออก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดอยากให้ซื้อผมก็จะพยายามเก็บเงินซื้อนะอย่าลืมก็ก็ช่วยกันโอ้นามีนี่ อ่าโลโอเด้ง เออดีมากลูฟี่ดีมากดีมาก คือผมก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าวันว่า One Piece นี่พอช่วงช่วงหลังๆนี่พออะไรนะออกพอพอกลับมาเจอกันกันอันนี้รู้สึกว่าแบบ นาอันอันตัวนามิกับโรบินจะแหลมเหลือเกินไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน โดเฮดเต็มเลยไม่ใช่ <laughs> เออนี่ น่าเจอสโมเกอร์ด้วย One Piece นี่ผมก็ไม่ได้อ่านนะผมผมอ่านถึงช่วงตอนก่อนจะไปช่วยเอสอะเออแล้วก็ไม่ได้อ่านต่อเลย พอดีไม่ค่อยมีเวลาว่างนะก็เลยไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยอ่ะ นี่ ก็อย่างที่ที่บอกนะฮะว่าตัวเกมเต็มออกแล้วแต่ราคาแผ่นยังแพงอยู่ถ้าอยากให้ผมซื้อก็บอกได้ผมจะยินดีไปซื้อมาเล่นมามา cast แน่นอนนะแต่ว่าตอนนี้ก็เอา demo ไปก่อนแล้วกันเหมือนเคนชิโร่อะเคนชิโร่ก็ว่าจะก็ก็จะซื้อมา cast นะแต่เห็นแผ่นราคาเกือบ สองพัน บาทก็เลยยัง ยังไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยอ่า เอาปล่อยไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอาเกมแบบมันๆเทพๆอีกเกมเอาเกมอื่นมาอ่า One Piece Kaizoku Musou อ่าไคโซคุมูโซสองแล้วนะ One Piece อ่าเยี่ยมไปเลยเล่นหาเล่นเหวอะไรไม่ได้เลย <laughs> มันล็อกมามัน demo ไงอ่ะก็ไปหมวดแรกแล้วกันง่ายสุด อันนี้มันมีมันมี free play กับ story อ่ะ story ไป มีอันเดียวไปไปเล่นได้แค่ลูฟี่กับไอ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ลืมชื่อละ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> ขออภัยจริงผมผมจำชื่อไม่ได้จริงนะเล่นได้สองคนด้วยพอดีแต่ผมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยก็โอเคผมขอเล่นเป็นลูฟี่ก็มีคนเดียวนี่หว่า มาลูฟี่ ไปเบยไปเบย นะขึ้นมาอีกรอบแล้วไอดี story เนี่ย จะ opening ใช้จะกดสตาร์ทแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อโอเคอ่ะ ก็ให้ดู ซี จี สวยๆนะผมว่าก็ ซี จี แบบ cel shade นี้ก็สวยนะอ่า ขอเพิ่มเสียงหน่อย ก็ฉากเดิมเนี่ยโอ้ ใช่ไหม แต่เมื่อกี้มีเพลงนี้มันมันไม่มีเพลงแล้วอ่า มาละ มึงเอาไปแดกอืม อือโอ้โห เอามีลูกชิ้นอีกเพียบเลยเอาเอาลูกชิ้น ไปกระโดดไปเย่ นมอ่ะไม่ใช่ อีพวกนี้กลับไอพวกนี้แม่งกลับฟันผู้หญิงโง่ อ่ะก็เป็น ซี จี ดังกันกับที่เปิดไปเมื่อกี้แหละอ่าอันนี้เป็น ซี จี โอ้โห ฟินเหลือเกิน <laughs> นี่เรียบร้อย มึงฟินเหลือเกินนะเนี่ย นี่โซโล โซโลเพราะว่าโซโลกับซันจิสองคนนี้ผมว่าแม่งโคตรเก่งอ่ะไม่ได้กินผลปีศาจใช่ไหมแต่โคตรเก่งเลยอะไรเงี้ย นี่ขาสวยโรบินนะ บอกว่าโรบินกับนามินี่พอหลังจากอันนี้มาแล้วรู้สึกแหลมเหลือเกิน นี่ อ้าวนั่นใครนะคุณคุณ <laughs> ชื่อชื่อเหมือนคน cast เกมเลยอะอะไรอะใครอะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยจริงแล้วชื่อชื่อผมชื่อชื่อผมไม่ได้มาจากตัวชอปเปอร์ตอนนี้นะชื่อผมท่านผู้ชมนั่นได้คือนามคือมาจากไอตัวท่านผู้ชมเคยดูการ์ตูนเก่าๆไหมที่เป็นการ์ตูนฝรั่งที่เป็นหนูขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันชื่อชอปเปอร์ไบเคิลไมค์อ่ะเออนะชื่อผมชื่อผมมาจากนั้นนะไม่ได้มาจากชอปเปอร์นี้นะอย่าเข้าใจผิด แต่ว่าถ้าผมจะเป็นชอปเปอร์นี่ผมก็ยินดีนะผมไม่น่ารักใช่ไหม เราจะจุบุจุบุ น่ารักตายห่าละกู <laughs> อ่าเร็ว โอ้ opening ไปกี่นาทีในห้านาทีแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับถ้าเป็น demo ผมก็เล่นยาวหนึ่ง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 ตอนรวดเลยไม่รู้จะกี่นาทีผมก็เล่นยาวทีเดียวเลยเดี๋ยวมีอีก สามสี่ demo จะเล่นนะครับก็จะมี Last of Us ถ้าใครรอชมก็เดี๋ยวต่อไปเลยแล้วก็จะมี demo ของ Army of Two อ่าภาคล่าสุด Army of Two ภาคอะไร Devil Devil ของมันนะผมจะเล่นด้วย แล้วก็ demo ของ Gundam Breaker อ่าใครที่อยากใครที่เล่นดูก็ได้ตีมาก็ทางนี้ Gundam Breaker บ้างอ่ะ โอเคเราไม่พูดถึงเรื่องแล้วโอ้เฮ้ยโอ้โหมันขึ้นขึ้นมานี่เลยเหรอ มึงจะเร็วไปไหนเนี่ย เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอ้าวเอเอเนรู เนี่ยเอเนรูนี่เขาเอาต้นแบบมาจากอีมิเนมใช่ไหมผมจำได้ผมเคยเห็นเหมือนกับ อะไรนะเป็นอาจารย์โอดะแกเคยคุยคุยไว้ในหนังสือการ์ตูน ว่าต้นแบบมาจากอีมิเนมป่ะหรือผมไม่แน่ใจผมมันจะอาจจะอะไรไม่รู้โอเคอาดาที่หนึ่งมา เล่นไงไม่รู้โอเคสี่เหลี่ยม แอล หนึ่ง อะไรไม่รู้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง วงกลมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอันนั้นเราซ้ายเราขวาปุ่มมันมันเหลือเยอะจังวะ <laughs> แอล สอง ไว้ใช้อ่ะโอ้โหเกมทำมาว่าอะไรเนี่ยโอ้ปุ่มไม่ได้ใช้เนี่ย <laughs> บ่นเกมเขาอันน่ะเกมเขาขาย character ท่านผู้ชมก็เข้าใจกันนะผมก็ผมผมถึงไม่ว่าอะไรไงคือทำไมผมถึงคือเกมพวกนี้มันอาจจะไม่สนุกมันคือไม่ใช่ดิมันอาจจะแบบว่าธรรมดาเล่นแบบง่ายๆง่ายๆอ่ะนินจาเดนก็เสร็จแล้วเนี่ยนินจาเดนก็รอชมได้นินจาเดนเฮ้ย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 เอ้ยไม่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสองสามไอ้เตะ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 โอ้โห โอ้โหเย็ดเค เตะเตะเออนี่มันจะตามกูมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวไปกูตบแม่งเลยเนี่ยอย่านะเว้ยปืนมัดปืนกลอืมปืน มัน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 ตูมันทำไมมันห่างไกลอย่างนี้วะเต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 ะเออชานี้นี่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 เจอลูกเตะ เฮ้ยเฮ้ย เออเวียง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 เอ้ย หนึ่งสองสาม นี่ล็อกเก็ตอืมสามล็อกเก็ตอืมสองสามสี่ จะปั่น spinning แล้วโอ้โห เดี๋ยวผมหา combo อยู่นะสามสี่ห้า อ๋อโอเคกดได้ห้าฮิตหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นต่อยโอเคคือปุ่มมันวิธีการเล่นก็จะเหมือนกับพวกเกมเกมมูโซทั่วๆไปนะก็คือจะกดสลับระหว่างสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเงี้ย อ่าเนี่ยนี่นี่อ่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเงี้ยก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งอะไรเงี้ย นี่ นะฮะก็ก็คือเหมือนกับอ่าไม่มีกด อาร์ หนึ่ง ด้วยเดี๋ยวไปลองดูเฮ้ย ไอ อ๋อเป็นฮาคิใช่ไหมอ่า ไม่ใช่ดิเกียร์เออไอ อูซอฟอูซอฟทำไรอ๋อมีอะไรเนี่ย อ๋อให้เป็น combo อ๋อเล่นอูซอฟได้ด้วยอ๋อเป็นอูซอฟเล่นได้นี่กระจายกระสุน เอาไปไหนศัตรูไปไหนหมดละอืมแจกแจกแจกอ้าวโหอ๋อโอเคคือจะรวมรวมทีมได้ด้วยเฮ้ยใช้ได้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่กากๆนะ คือไม่ทำคือถ้าจะผมไม่ว่าเลยนะคือว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไอ้เกมอย่างสามก๊กมูโซอ่ะ มันไม่สนุกอะไรเงี้ยมันยังไม่เท่าไอ้บาซาร่าเซนคุบาซาร่าผมว่าไอ้เซนคุบาซาร่าจะสนุกกว่าอะไรเงี้ยฮะ แต่แค่เกมนี้ผมว่าผมชอบใช้ได้เลยหนุกดีหนุกดี อึดอึสนี่ อึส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  อึสไปไหนต่อทีนี้เอามึงก็จะยุ่งทำไมนักหนาเนี่ยเอ้ย เนี่ยปลาซิวปลาสร้อยเราจะไม่สนใจให้เราจะไปกันต่อเราจะปล่อยไว้ชีวิตนายไว้นายจงดีใจซะ ทีนี้ไปไม่ได้เอาประตูล็อกโอเคแล้วต้องไปไหนเนี่ย บอกว่าคงไม่ว่าอะไรกันนะฮะถ้าเกิดผมบอกว่าผมไม่ชอบสามก๊กมูโซอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าบาซาร่าสนุกกว่าอะไรเงี้ย อ่ะแต่ก็เอาเหอะเกมนี้สนุกหนุกหนุกแต่มันทุกเกมก็หนุกหมดแหละครับมันจะคิดมากอะไรเออ กอง กอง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 เอามาฉันจะเป็นราชาแห่งโจรสลัดอืม ผมก็จะเป็นราชาแห่งนักแคสเปิด ใครมาใครเปิดประตูมาจากบ้านผมเนี่ยมันหลายหลายเรื่องเหลือเกินเอาเปิดโด อร่อยเลยเฮ้ยเอ้ยเล็งอืมมามา อืมเล็งแล้วเออเออ นี่ต่อย เออ เออซอฟได้แล้วเดี๋ยวซอฟแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆศัตรูเยอะๆก่อน ศัตรูมันเป็นน้อยจังอืมอืมมา เออนี่นี่เป็น combo เป็น combo นี่นี่เป็น combo ไปอุซอฟแล้วไปอุซอฟบูบูบูไหนๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วต้องอืมมันมีให้เล่นลูฟี่ต้องเล่นคนอื่นบ้าง มาหนูหนูมาหนูหนูมาเข้ามาเอาหมดแล้วโถ่เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้ บินผมไม่รู้ชื่อท่าอะไรผมจำไม่ได้นะผมบอกว่าผมไม่ค่อยผมไม่ได้อ่านตอนช่วงหลังจากอันนี้ไป เออ ออกกด X จะเป็นการพุ่งเหมือนเคนชิโร่กด X เป็นการพุ่งไม่ใช่กระโดดละอ่านี่ เวียง เออ กระจายงานนี้ขี้ไหลตดตดตดแตกตดแตน เฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมมีเอออ๋อให้ต่อยมาจัดให้ อ้าวไม่ใช่เหรอ ให้ต่อยซะอีกโถเอ้ย อืม เอ้ยเอ้ยเออเออต่อย หมดยัง ไม่ไปไหนเนี่ยตอนนี้ ไม่รู้ภารกิจแต่ผมอ่านไม่ออกบอกแล้ว อืมอืมต่อย พุ่งชนล็อกเก็ตอืม เออไปทางนี้ป่ะไปทางนี้ป่ะเนี่ยไปดูแผนที่ดูแผนที่นะวิ่งละไปละ ปลาซิวปลาสร้อยขี้เกียจสนละลำมันเยอะเหลือเกิน อึ๊บอ่ะไม่โดน อึ๊บอ่าเปิดไดโล นี่ก็ตันอะไปไงอะ ไม่ไปไหนเนี่ยประตูไหนก็ปิดหมดเลย คือผมก็ไม่ก็ไม่ได้เล่นเกมแนวสามก๊กมูซั่วนี่มานานหลายสัปดงสัปดาห์นะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันควรจะ เล่นไปในทิศทางไหนแล้วว่าแบบต้องเปิดประตูยังไงเก็บของยังไงอะไรผมไม่รู้แล้วนะ ไม่เล่นนานแล้วเกมประเภทอย่างนี้แล้วมันมีรูนะมันสไลด์ไปไม่ได้เอา อืมเปิดได้อะไรเนี่ยซีสไตล์ฟูอะไรไม่รู้ ทางไหนเนี่ยตอนนี้เปิดประตูยังไงอะประตูมันปิดหมดเลยอะหรือผมโง่เองเนี่ยเอามาอีกอะอืมอืมอืม อืม เตะก็ได้เตะเตะอืม ทุ่มเออทุ่มได้ด้วยเอาไปไหนมง หมดยางศัตรูหมดยางตัวนี้มั้งตัวนี้มั้ง มุมนี้ป่ะมุมนี้ก็ปิดนี่ว่ะ อ้อมเอออ้อมอ้อมนี่อ้อมนี่อ้อมนี่นี่นี่อ้อมนี่อ้อมนี่ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทางแล้วเออนี่ไงนี่ไง อ้าวว่าไงหมูเฮา เอ้ยอุ้ย อืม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 ต่อยเพียงเพียงเดียวกระเด็นนามิสวัสดีครับ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ นี่เล็บซอฟเอ้ยยิงเข้าไป ไปบูเลยช่วงนี้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่นี่ยิงเข้าไปโอ้โหห้าร้อยน็อกเอาท์โอ้โหโคตรแป๊บเดียวห้าร้อยอ่ะ สมัยก่อนนี่แบบตีตั้งนานนั้นกว่าจะหนึ่งกว่าจะห้าร้อยอะไรเงี้ยโอ้โหศัตรูโอ้โหเก่งกับมึงเก่งเหรอเก่งเหรอ อืมเฮ้ยโอ๊ตเร่ง ต่อยเป็นไฟเลยเหรออืออ๋อกดโอเป็นกดไม่ตายนะกดโอเป็นไม่ตาย อืม ควงควงเออ เออเออเออ เออควงอืมตายไหมตายไหม ควง ปั่น งงศัตรูงงสัตว์อะ เปิดกล้องมาโดโดทุกอย่าง เวียงต่อยอืม เออทุบ เวียง อ๋อถ้ากดสามเหลี่ยมถ้าขึ้นถ้าขึ้นด้วยสามเหลี่ยมนะฮะมันจะเป็นไอการท่าท่าที่จะกลายเป็นจับทุ่มฮะ ขึ้นด้วยสามเหลี่ยมแล้วตามด้วยสี่เหลี่ยมเป็นการจับทุ่มนะฮะ มันยังเหลือชีวิตเออเอาตีกูเหรอตีกูเหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ยไฟฟ้างี้เจอแน่
あれ、放っておいたらまずいわよ。
เจอแน่ครับงานนี้ จะไฟอ่ะจะไฟอ่ะเอเนรูจะไฟอ่ะมามาเอเนรูมาไฟกันเลยมา กูรอมานานแล้วเอเนรูมาไฟกันมาเร็วๆ เฮ้ยอยู่ไหนวะเอเนรูกูจะไฟแล้วเอา <laughs> ท้าไฟเลยท้าไฟตอนนี้เอามามามาท้าไฟท้าไฟ
門が閉ざされています。
อันนี้ก็ปิดเอาหลอกกูมานี่ว่ะชิปหายละ อันนี้มาทำไมเนี่ยเอ้าห้องว่างเปล่า พูดไปพูดได้พูดไปจะไฟก็บอกมาน้อง อ่ะประตูเปิดอ๋อโอเคประตูนั้นเปิดแล้วครับวิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไปเร็ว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  นี่ในรูนี่จะไฟกับจะ
私にいい考えがあるわ。
ยืนนิ่งเลยนะพวกมึงเนี่ยบายละ
しばらくの間、
กูเป็นกัปตันเรือนะเฟ้ย
敵を引きつけておいて。
ไม่เป็นไรนะไอตัวนามิเรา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 ไม่ว่าเราว่าซันจิฮะเรานามิเราไม่ว่านามิเราโอเคฮะ ยืนโชว์นมนี่เราก็พอใจเธอแล้วไม่ต้องห่วง <laughs> สองมาตรฐานจะชัดใช่ไหมนามินี่ยืนโชว์นมนี่เราก็ไม่ว่าอะไรแล้ว ยืนนิ่งๆก็ได้ไม่ว่ากันโรบินก็ด้วยยืนโชว์นมนี่กูก็พอใจแล้ว ซันจิโซโลนี่ช่วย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 หน่อยช่วยช่วยสู้หน่อย นั่นกูลำบากปัน เอ้ย ต่อยโอ้โหแหลก สี่ร้อยกว่าฮิตอย่างเมามัน อ๋อนี่เป็นออฟกดอาสาเป็นเลงนะเลงที่บอสมามา เลงแล้ว ย่อย่อเวียง เออ อุ้ยอ่ะกูต่อยใครวะเนี่ย <laughs> อุตส่าห์จะคอมโบ ซอฟยิงไม่โดนใครเลยอ่ะ ยิงน้องยิงน้องเออยิงเข้าไประยะไกลเราวางผลได้นี่วางผลวางผล อ่าหวังผลบอสอยู่ไหนบอสอืมยิงเข้าไปเรียบร้อย เออเบี่ยงเบี่ยงเตะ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 โอ้โหท่าตีแม่งเท่เหลือเกิน ไม้ตายเลย ปล่อย อืมพิสตอนอืมเรียบร้อย ดังโครม มีอ่ะปั่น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  อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่าเอาหรอจะเอาหรอจะเอาหรออืมจะเอาหรอเตะเตะ งงงงดีงง ไอ้พวกนี้ก็จะเอาหรอ ขอไปฮะมีโทรศัพท์มาอีกแล้ว เคสผู้ชมก็กลับมาขอไปจริงๆเก็บผ้า <laughs> มีแต่งานเนาะจะแคสทีไรมีแต่งานทุกทีอ่ะไปไปกันต่อเลย โอ๊ยโอ๊ยโดนเอ้ยจะต่อยเลยจะตีเลยกูตั้งนาน อืม โดนไปเจ็ดร้อยกว่าโอ้โหเกือบพันแล้วน็อกเอาท์ตอนนี้ ผสมเป็นเพสามจริงครับท่านผู้ชมครับแบบว่าศัตรูอย่างเยอะ เนื้อจะเยอะไปไหนเนี่ยเอ้ยเนื้อเนื้อจะเอาเนื้อเอออร่อย เออเร่งอืมเอานามีมาเปิดประตูให้ดีมากนามีไม่ต้องหลักยืนนมเด้งไว้แค่นั้นก็พอละ เดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวมาเฮ้ยเออนี่เก็บ โอ้ได้เยอะงี้ได้เยอะเสร็จยิงอืมได้เยอะมาก โอ้ได้เยอะมากอ่ะยิงเข้าไปยิงเข้าไปอ่ะ ยิงยิงยิงเข้าไปอืมยิงลูกไฟอืออัพเลยทีเดียวโหสุดยอด อัพไปไม่ใช่อะไรตอนนี้เอ้ยยิงเป็นต้นไม้โห ยิงเข้าไปเออ คือตอนนี้อัพไปไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าเล่น demo <laughs> อะไรเอ็นรูจะไฟเหรอมาหนึ่งพันคนแล้วโหมาเก็บเร็วอย่างนี้ ประสิทธิภาพของเพซามันช่างแบบช่วยเราได้มากเลยนะท่านผู้ชมก็คือแบบมันทำให้ศัตรูมันเยอะอะเออเราเลยเก็บได้เร็วขึ้นนะเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปกันต่อครับไม่เก็บผงไอ้ฮันจีมึงอย่ายืนเฝ้าน้ำนี่นะกูรำคาญ ไว้กองต้องโด อย่ายุ่ง อย่ายุ่งโอ้ยโอ้ยใครตี ปืนทำอะไรกูไม่ได้หรอกปืนทำอะไรกูไม่ได้หรอกอืมแจกตีนนี่เตะ เฮ้ย นี่ชนล็อกเก็ต เออเออต่อยธรรมดานี่ครับ basic สุดสไลด์เปิดโด เอสซีเครต โอ้โชเข้าไปกระเด็น เอาเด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 เอส อ่ะเอเนรูอยู่นั่นเอาไม่ใช่เอเนรูจะทาไฟมา เข้ามาลูกน้องอยู่ไหนจะขึ้นไฟแล้วลูฟี่ ชนมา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 เร่งแล้วเอ้ยเร่งตบดับดับดิ้น เจอเจ็ต เร่งเด้งขึ้นไปไอ้ คอมโบมันมากยิงอืมโอ้โหอย่างกระจาย ยิงต่อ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 อืมยิงเป็นลูกไฟโอ้โหเย็ดเค ซอฟแม่งโหดสัตว์อ่ะหมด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 โอเค เออ เออล็อกเก็ต มาต่อยตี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  ต่อย อ่าอาเยี่ยงโหกระจายด้วยความมันอ่ะ เนี่ยมาแล้วเอเนี่ยลูกจะไฟอ่ะจะไฟ เนี่ยดูทำท่า
におくボルトバーリー。
อืม ชาวไฟฟ้าแล้วโถคิดว่ากลัว เรือกากาของมึงที่อ้าวโอ้โหขึ้นขึ้นเรือไปละ เรือกากาที่ทำกูได้งั้นเหรอ <laughs> ก็มันดีฮะมันดีฮะ
可能などありはしない。
ไปเบย
我は全能なる神である。
เรือมันน่าแต่แปลกๆกันไม่รู้ผมว่า <laughs> แต่ก็เท่ดีเท่ดีเท่ดีตามการ์ตูนก็เท่ดีเอาเหรอจะเอาเหรอจะไฟเหรอจะไฟเหรอมาจะไฟไฟก็เข้ามานะโอ้ยโดนโดน จะไฟก็เข้ามาจะไฟก็เข้ามาอย่ามัวแต่ยืนยืนทำไมยืนทำไมยืนทำไมเอาขอไปเยอะๆมึงอ่ะกูต่อยไข่เนี่ยอืมยัดกำแพงกินกำแพงแล้วโอ้โดนโดนโดน เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย โหตีก็ตีกูไม่โดน เออเออ อะไรเล่นไรบินบินแล้วกูบินกูจะบินแล้วกูเป็นลัทธิจานบินแล้วกูจะบินแล้ว ไอ้จานบินจานบินโอ้ยมันกันได้ว่ะบินหนีก็ได้วะ อ๋อมันเร่งอ๋อศัตรูก็มีเร่งท่าเหมือนเรานะฮะเราก็บินวิ่งหนีฮะสเต็ปเดิมมาเรา
面白くなってきたじゃないか。
อ่ะหมดแล้วเราก็เข้าไปทืบมัน คือผมผมถึงไม่ชอบเกมแนวมูซั่วตรงนี้นะฮะเพราะว่าคือแบบศัตรูตีแล้วก็วิ่งหนีเอาอะไม่ต้องเข้าไปสู้มันเลยอะ อืมนาเร่งเจอกูแน่งานจะไฟเหรอมาจะไฟ บอกไม่เห็นแล้วเว้ยอืมจะไฟจะไฟเหรอจะไฟ อ่าอย่าเพิ่งหมดด้วยพี่อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดมึงจะไฟจะไฟแล้วจะไฟแล้วขึ้นไปขึ้นไปเสยอูซอฟยิงอืมจะไฟ อูซอฟซ้ำดิ นี่กูยิงไกลกูจะไฟเหรอจะไฟเหรอ นี่จะไฟเหรอจะไฟเหรอยิงเป็นนกไฟไปโอ้เรียบร้อยตัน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 นี่กูจ่อเลยอย่างงี้อืม บัดไฟอืมเป็นไงละมึง อ่าเล่งแล้วเล่นแล้วกูก็วิ่งดิดูทำไมอ่ะโอ้ โอ้เล่นอะไรของมึงเนี่ยดูดูดู เห็นไหมเดี๋ยวมันก็หมดเราก็วิ่งเงี้ยเราก็วิ่งไปเงี้ย ไฟกูไม่ได้อยู่แล้วมึงไม่มีทางอะไรไม่ได้สเต็ปล็อกหลบกูเมธอยู่แล้ว นะหมดแล้วเราก็กระทืบต่อ เรียบร้อยโอ้โหโคตรง่างเลยอ่ะเรียบร้อยโอ้เกมโคตรง่างเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องไฟเลยอ่ะโอ้โห เรียบร้อยครับงง งงเจอ
あのゴム人間さえいなくなれば
ผมมันจำไม่ได้เลยมันพูดอะไรผมเคยอ่านการ์ตูน
私の天下なのだ。
อ่านในมังงะมันพูดแล้วยุงกัด โอ้โห ยอ อ๋อไอ้ไอ้โดนนั่นใช่ไหมไอ้ลูกเหล็กลูกเหล็กเนี่ย อื เออโอ้โหตามการ์ตูนเปียมฮะแต่ชุดชุดชุดเป็นชุดของภาคล่าสุดใช่ไหมอ่าแต่เนื้อเรื่องอ่ะเอาตามการ์ตูนมาอ่า เออ ก็คือเหมือนภาคนี้เหมือนกับ One Piece มูโซคือจะเอา character มาจากไอตัวภาคภาคล่าสุดไอตอนล่าสุดนี้ที่แต่งตัวยังไงก็จะเป็นสไตล์อย่างนั้นแต่เนื้อเรื่องอ่ะคือเหมือนกับดำเนินเนื้อเรื่องใหม่ตั้งตั้งแต่ต้นกลับมาจนถึงจุดล่าสุดอะไรใช่ไหมอ่า กากนะเหมือนการ์ตูนเปียบตามการ์ตูนเปียบมึงจะไฟกูใช่ไหม มา ไม่มีให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมรัวๆบ้างอ่ะอยากกดบ้างอ่ะแบบเพิ่มความมัน <laughs> ย่อจับ อืมไปแล้ว ผลยางยืดอ่า อืมเล็ง เล็งเต็มที่ ยิงยิงกูไม่เข้าหรอกเป็นยาง จ้าอือ ชื่อท่าอะไรผมลืมแล้วบอกตรงขออภัยจริงผมลืมชื่อท่าผมไม่ค่อยได้ติดตาม One Piece มากเท่าไหร่ แตกเปี้ยงโอ้โหสุดยอด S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  โอ้โหเกมไม่ง่ายงี้ปะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยเกมโคตรง่ายเลย <laughs> เฮ้ยโหมด easy ให้เราบอกว่าเนี่ย โอเคก็จบกันไปกับ One Piece กับเนิร์กับตอนคาลูฟี่อ่ะมีต่อไม่จบไม่จบ
エネルのやつはぶっ飛ばしたし。
ผมก็จะกดข้ามๆไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมอ่ะนมเด้ง
無事に戻ってこれてよかったわ。
ช่างแม่ง
空島で取れる貝をそう呼ぶのよ。
นมเด้ง อ่าช่างแม่ง ช่างแม่งช่างแม่ง อ่ะนมเด้ง
さあ、私が拾ったのは見たことない種類だ。
<laughs> ตลกตัวเองอ่ะ เอ้ยไม่ช่างแม่งเออนมเด้ง
もう試したけど何も起こらなかったわ。
ช่างแม่งนมเด้ง
いいけど使い道はないわよ。
<laughs> ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยไม่ได้ไม่ได้ความอ่าช่างแม่งโอเค
おいみんな、
ไอ้นี่ตัวเองต้องฟัง
海軍が追ってきたぞ。
<laughs> ช่างแม่ง <laughs> งงท่านผู้ชมงงอยากอยากรู้ว่าคุยอะไรก็ไปเล่นเองไปอ่านการ์ตูนเองอ่ะทูบี้เท่านี้นะครับจบ demo เท่านี้มั้งรู้สึกอ่ะ ปิ้งเลเวลสี่เลยทีเดียวอ่า อัพอ่ามีเพื่อนมี support มีเรียก stat ภาพใหม่โอเค get เลเวลสอง เลเวลสาม get นะ เลเวลสี่ยังไม่ได้โอเค ตัวละครเนี่ย item เหรียญนี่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 ได้ทุกทุกอันเลยโอ้โหครบ เยี่ยม เนี่ยก็เห็นไหมเกมออกวันที่ยี่สิบออกไปแล้วใช่ไหมอ่าก็ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นก็อยากให้ผมซื้อมา cast ก็อย่าลืม like subscribe คอมเมนต์บอกให้อยากเล่นแต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเกมนี้อย่างที่บอกคือมันราคามันแพงตอนเนี้ยผมคือจะบอกว่ารอให้มันออกอังกฤษให้มันลดราคาก็ได้แต่อังกฤษเวอร์ชันอังกฤษก็แพงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเอออังกฤษก็ช้าแล้วแบบภาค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 ไม่เข้าอ่ะเออ ชอบภาคญี่ปุ่นอ่ะอะไรเงี้ยแค่ส่วนอีกตัวหนึ่งผมคงไม่เล่นนะถ้าเกิดอยากให้เล่นก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาไอตัวอีกตัวผมชื่อชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วโอเคก็เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับสวัสดีครับ